ชกกับผู้ชายรวดเดียวสองคน นักชก MMA หญิงวัย 28 ปี หนัก 130 กิโลกรัม กับคุณปู่วัยมองเมน 70 ปี น้ำหนัก 67 กิโลกรัม และหลานชายวัย 18 ปี หนัก 75 กิโลกรัม รวมน้ำหนักสองคน 142 กิโลกรัม นั่นก็แสดงว่า นักชก MMA หญิงแบกน้ำหนักสองคน 12 กิโลกรัม โอ้พระเจ้า มันเป็นไฟท์ที่น่ากลัวจังเลย เอาจับตาดูให้ดี อุ้ย พ่อใหญ่ <laughs> สักงั้น เอานั่น เอานั่น เห็นบ่ มัดสิสู้กู พะนะพ่อใหญ่ว่า เอานั่น ถืกตีคางดัง <laughs> เอาหลานตอดไปหนึ่งครั้งนะครับนะ ก็ไม่เรียกต่อย เขาเรียกตอด เอาพ่อใหญ่ เอา <laughs> การชกเพียงแค่ 2 นาทีนะครับ ยกเดียว <laughs> เบิ่งน่ะ เอานั่น เห็นบ่ ตอดอีกแล้ว <laughs> เอาพ่อใหญ่แย่แล้วพ่อใหญ่ โอ้ นั่นน่ะ <laughs> เอาพ่อใหญ่สยงหนีแล้วพ่อใหญ่ อุ้ย 70 ปี เอานั่น เห็นบ่ ทุบเทื่อหนึ่งแล้วพ่อใหญ่ ไหว ลองเบิ่งติพุ่น เอาหลาน ว่านี่หลานตีดูกสวงเขาเทื่อหนึ่ง เอานั่น เอาพ่อใหญ่ก็เลยเก่งกว่าหลานซ้ำ มันหลานไปเฮ็ดหน้าโศกโลกอยู่พุ้น บ่กล้าเข้าแหม เอานั่น ทุบเทื่อหนึ่ง เอานั่น นั่นน่ะ เอาว่าจังได๋ ล้มแล้ว เอาล้มแล้ว โอ้ นั่น โอ้
เป็นแต่จะหัวให้
เอาว่าจังได๋พ่อใหญ่ เอาพวนน่ะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านให้ เอาว่าจังได๋ เอานั่น MMA หญิง โอ้ เอานั่นเบิ่งหลาน เอา โอ้ย หลาน เอาแต่ว่าเบิ่งพ่อใหญ่นี่สิเป็นมวยกว่าหลานนี่ เห็นไหม หลานไปยืนเฮ็ดหน้าโศกโลกโศกโลกอยู่ บ่กล้าเข้า เอาว่าจังได๋ โอ้ย ถืกหมัดเดียวคือสิตายเลยเนาะพ่อใหญ่ <laughs> เอาแต่ยังไม่โดนจังๆ นั่น เห็นบ่ ลาวเคาะอันละเพิ่น เว้ย ลองเบิ่งติ มองเมนลูกดอกไม้จันทร์นั่นแหละ ชื่อลาว เอาขยับเข้าหา เอารอจังหวะ เอาเบิ่งหลาน เอาพวนน่ะ เห็นบ่ หลานเป๋
Ей, наверное, если она выдержит первый раунд, второй
เอาว่ายังไง เอานั่น โอ้โห คือเขาดึงหัวแล้วว่างั้น จักว่าคิดว่าจังไดเนาะ เทิงตาเทิงหลาน <laughs> เบิ่งหลานก็บ่เป็นมวยเด้อนะ เอานั่นเห็นบ่ ว่ายังไง เอาหมดยก